สัญญาณอันตราย บิตคอยน์เริ่มร่วง แต่ Altcoin กลับนิ่งผิดปกติ สวัสดีค่ะ สรุปข่าวคริปโตวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 วันนี้มีสัญญาณแปลกในตลาดคริปโต หลัง Glassnode รายงานว่า Bitcoin กำไรเริ่มร่วงลงแรง แต่ในทางกลับกัน Altcoin กลับหยุดตกอยู่ในโซนขาดทุนลึกแบบนิ่งสนิท ปกติแล้ว BTC กับ Altcoins มักจะเคลื่อนตามกัน แต่รอบนี้ไม่ใช่ เป็น Rare Divergence ที่ Glassnode บอกว่าแทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สิ่งที่น่าจับตาคือ BTC กับ Altcoin แยกทางกันแบบไม่เคยเห็นในรอบหลายปี Glassnode บอกชัด นี่คือ Divergence ที่ไม่เคยเกิดในรอบ cycle ก่อนๆ แต่ความสำคัญคือ แม้ Altcoins จะขาดทุนหนักสุดๆ แต่การลงหยุดชะลอแล้ว หมายความว่าหาก BTC หยุดร่วงเมื่อไหร่ Altcoin อาจเด้งก่อนคนอื่น Glassnode สรุปว่าตอนนี้ตลาดอยู่ในโซนอันตราย แต่เริ่มเห็นแววของจุดกลับตัวบางจุด ตอนนี้ Altcoins ดูเหมือนโซนสุดลึกของ Capitulation แล้ว แต่ Bitcoin ยังอ่อนแรงอยู่ ถ้า BTC หาจุดตั้งหลักได้เมื่อไหร่ ตลาด Altcoins อาจเป็นจุดที่นักลงทุนรายใหญ่มองหาจังหวะเก็บก่อนใคร แต่ถ้า BTC ยังไหลต่อ ทั้งตลาดอาจลงอีกรอบ แม้ Altcoin จะนิ่งอยู่ก็ตาม แล้วคุณล่ะ มองว่าตรงนี้คือโอกาสหรือสัญญาณหนี ถ้าชอบข่าวคริปโตแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามไว้เลยค่ะ